มิติสงขลาทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นมิติที่เราสามารถที่จะทำให้เมืองสงขลาเนี่ยเป็นเมืองที่สวยงามที่จะให้ผู้คนมาภูมิใจกับเราได้มากกว่าเมืองไหนๆ มีลากูนเดียวในแหลมมาลายูที่อุดมสมบูรณ์มากมีหาดทรายขาวยาวในเมืองตั้งเก้ากว่ากิโลนะครับเป็นเมืองที่หลากหลายวัฒนธรรมเป็นเมืองเมืองที่เชื่อมโยงนะครับความรักความผูกพันระหว่างวัฒนธรรมสำคัญก็คือทั้งพุทธมุสลิมทั้งจีน เป็นหนึ่งเดียวในขณะเดียวกันนะครับร่องรอยของสงขลาที่มันเป็นร่องรอยที่มีความผูกสัมพันธ์กับสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งถือว่าเป็นความมั่นคงของชาติอย่างแนบแน่นนะครับด้วยเรื่องราวเหล่านี้ครับผมมีความรู้สึกเหมือนกับว่าผมอยู่บนผืนแผ่นดินที่สวยงาม เพราะฉะนั้นการที่ผมได้มีโอกาสได้เกิดบนแผ่นดินสงขลาแล้วก็ได้เป็นครูถึงสองโรงเรียนใหญ่ของสงขลานะครับโรงเรียนวรีเฉลิมโรงเรียนมหาวชิรวุฒิเนี่ยแล้วก็ได้รู้เรื่องราวของสงขลาทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเป็นความภาคภูมิใจเราสามารถที่จะนำเรื่องราวของสงขลาเนี่ยนะครับถ้าสามารถจะถ่ายทอดไปให้ สังคมได้รับรู้เนี่ยก็เชื่อว่าทุกคนก็จะเห็นด้วยกับเรานะครับทุกคนก็อยากจะให้สงขลาได้เป็นเมืองต้นแบบสำคัญทั้งเรื่องพหุวัฒนธรรมแล้วก็เรื่องที่จะขับเคลื่อนไปให้เป็นเมืองที่ ช่วยทำให้ภาคใต้ของเราได้เกิดสันติสุขนะครับเป็นเมืองแห่งสันติภาพได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นในโอกาสที่ ผมได้มีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเมืองตรงนี้ครับก็รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจแล้วก็คิดว่าบั้นปลายชีวิตนะครับก็จะพยายามที่จะนะครับให้ฝันไกลที่สุดของสงขลาก็คือให้สงขลาเป็นเมืองมรดกโลกกันให้สำเร็จนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับที่ไม่มีโอกาสได้เรื่องสงขลาก็ขอให้มีโอกาสได้มาเที่ยวสงขลามารู้เรื่องสงขลาแล้วท่านจะรักเมืองนี้นะครับมากกว่าที่เคยรักครับ คือมองว่าในแหลมมาลายูเราเนี่ยนะครับในอดีตนะครับเมืองท่องเที่ยวตรงนี้ปีนังมะละกาสงขลาเนี่ยนักท่องเที่ยวมาปีพอๆกันนะครับแต่พอทันทีที่ปีนังมะละกาเขาได้ปรับเป็นเมืองมรดกโลกได้ประกาศเป็นเมืองมรดกโลกเนี่ยของเขาเปลี่ยนครับมีการพัฒนาอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็ทำให้ทุกวันนี้คนที่มาเที่ยวปีนังเนี่ยสถิติล่าสุดก่อนโควิดมาเนี่ยปีนึงตั้งสิบสองล้านกว่าคนนะครับมากกว่าฮอยอันเยอะนะครับฮอยอันปีละสี่ล้านเอง เราก็จึงมามองว่า ถ้าเราสามารถจะเชื่อมการท่องเที่ยวเคลื่อนนักท่องเที่ยวจากปีนังเข้ามาสู่ประเทศไทยให้สำเร็จเนี่ยมันจะเป็นรายได้มหาศาลเข้าสู่ประเทศไทย ก็ไม่มีเหตุมีว่าเมืองไหนที่จะเหมาะที่จะเชื่อมนักท่องเที่ยวจากปีนังมาสู่เรานะครับก็เนื่องจากว่าคนมาเที่ยวปีนังก็มาเที่ยวเมืองมรดกโลกนี่คือเหตุที่ทำให้เราฝันว่าจากนี้ไปคงไม่เกินสิบปีนะครับถ้าเราฝันถึงนะครับเราก็จะได้รับการประกาศให้เป็นเมืองมรดกโลกและเมื่อวันนั้นนะครับเมื่อสงขลาเป็นเมืองมรดกโลกเนี่ยนักท่องเที่ยวที่มากองอยู่ปีนังปีหนึ่งสิบกว่าล้านนะครับก็จะต้องเคลื่อนมาเราสวนมาแหละครับเพราะมันใกล้แล้วก็เป็นเมืองเมืองในเส้นทางท่องเที่ยวเชิงมรดกโลกเพราะฉะนั้นเราหวังว่าวันนั้นแหละครับซึ่งขณะนี้ สงขลาอยู่ในขั้นตอนของการส่ง upstream ครับส่ง upstream ก็หมายความว่าในอดีตนะครับเมืองที่จะไปมรดกโลกเนี่ยประเทศต้องส่ง ก็หมายความว่าในอดีตที่สงขลาที่ประเทศไทยส่งอยุธยาหรือสุโขทัยเนี่ย รัฐบาลต้องส่งในนามรัฐบาลที่เขาเรียกว่าส่ง tentative list เอกสารเบื้องต้นเพื่อให้ยูเนสโกนะครับในการยืนยันว่าจะไปมรดกโลกแต่ปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าการส่งแบบนั้นในอดีตนะครับทำให้แต่ละเมืองนั้นมันมีปัญหาว่าส่งไปแล้วต้องกลับมาแก้มันไม่ตรงประเด็น ก็เลยทางยูเนสโกก็เลยมีโครงการ upstream ครับ upstream เนี่ยหมายความว่าเมืองไหนจะไปมรดกโลกเนี่ยสามารถจะขอบุคลากร upstream เข้ามาเพื่อเป็นโค้ชเป็นพี่เลี้ยงมาลงพื้นที่เพื่อเป็นโค้ชให้เราแล้วสงขลาเลือกเดินตรงนี้ครับเราเชิญยูเนสโกซึ่งเขาจะมาทำสัญญากันมาจะไม่ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาจนกระทั่งไม่เกินวันที่ยี่สิบเก้าเมษาเขาจะมาครับเมื่อเข้ามาขณะนั้นก็เท่ากับว่าปีหนึ่งที่เราจะรอตรงนี้พอเสร็จตรงนี้ครับเขาจะได้มาชี้แหล่งว่าแหล่งไหนเราจะไปมรดกโลกต้องเขียนเรื่องอะไรหลังจากนั้นภาคประชาชนที่เดินมานะครับต้องส่งเรื่องให้รัฐบาลและรัฐบาลจะต้องส่ง tentative ในนามรัฐบาลแล้วจาก tentative ตรงนี้ครับไม่เกินสิบปีครับเขาให้เกณฑ์มาว่าเราต้องทำโดซีเย่ต้องเตรียมเมืองพัฒนาเมืองให้พร้อมในการที่เป็นเมืองมรดกโลกและถ้าเราพร้อมวันไหนก็เขาจะมาประเมินถ้าประเมินผ่านก็เท่ากับว่าสงขลาก็ได้เป็นมรดกโลกแต่ไม่เกินสิบปีนะครับถ้าเกินสิบปีเขาก็จะตัดออกนอกระบบ ผมมองว่าการขับสงขลาไปสู่มรดกโลกเนี่ยไม่มีอะไรน่าเสียหายในช่วงเวลาที่เราเดินไปสู่มรดกโลกประมาณสิบปีเนี่ยรัฐบาลต้องลงมาดูแลต้องมาพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวต้องมาบูรณะแหล่งโบราณสถานก็เท่ากับว่าเราจะถึงไม่ถึงมันก็มีประโยชน์ได้รับการพัฒนาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมถือว่าการขับเคลื่อนไปสู่เมืองมรดกโลกเนี่ยมีแต่เรื่องได้กับได้แล้วก็มองว่าจากนี้ไปอีกสิบปีนะครับ ลูกหลานเราก็จะไม่ต้องไปหางานทำในต่างเมืองนะครับเพราะว่าการเป็นเมืองมรดกโลกเนี่ยมันก็มีธุรกิจเกิดขึ้นมากมายนะครับ